ลาลาลาทำไมทำไมวายวายมะม่วงมะม่วงทำไมสุกแล้วจึงมีเนื้อสีเหลืองทำไมเนาะไม่รู้เหมือนกันมาดูมะม่วงกันเถอะมามะ มะม่วงมะม่วงมะม่วง มะม่วงทำไมสีเหลืองจ๊ะ mango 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 เราซื้อมาจากเพจหนึ่งนะจ๊ะที่เขาติดต่อกับสวนเลยล่ะไอ้เขาจะมีหน้าตาแปลกๆบ้างแต่เขาก็อร่อยเรากินกันมาตั้งแต่หน้าร้อน แหม เขาก็อร่อยเขาก็ส่งถึงบ้านเลยนะ ดูเขาหน้าตาแปลกๆบางทีเขายังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เขียวๆเราก็ไม่มีฟันจะเคี้ยว เราก็จะเอามาเข้ามาบ่มนะนี่ บ่มอยู่ใน ใกล้ๆถังแก๊ส <laughs> ก็ไม่เร่งเท่าไหร่นะเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้แก๊สเท่าไหร่จ้า แต่ชอบความแปลกของเธอนี่ เธอก็จะมีมะม่วงแปลกๆมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะ มะม่วงเขียวเสวย อร่อยอร่อยจ้า ดูสิดูสองลูกนี้สิ สวยไหมคะ หนูสวยไหมคะหนูเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะแต่ว่าหนูก็จะจะตุ้งตุ้งดิ้งดิ้งอะไรของหนูร่วงมาเลยเลยนะคะ สวยไหมคะมีความแปลกสวยนะคะแต่หนูอร่อยนะคะรับประกันค่ะ คุณย่ากินมาหลายเดือนแล้วค่ะลูกเขาสั่งจาก มันจะเป็นเพจที่เขาไปติดต่อสวนนะนะ อืมน้องๆสมัยนี้เขาก็ทำงานกันเก่งเนาะเออเขาถนัดทางนี้เขาโพสต์ขาย เออลูกนี้ก็แปลกลูกนี้ก็แปลก ลูกนี้ก็แปลกลูกนี้ก็แปลกอืมนี่คัดแล้วนะคะ อันไหนนิ่มๆแล้วก็รีบมาปอกกินนี่สุกๆนะ สุกๆกินแล้วสบายท้องนี่ รุ่นนี้พร้อมใช่ไหมพร้อมไหมพร้อมสู่การรับประทานใช่ไหมคะ รุ่นนี้จะนิ่มและรุ่นนี้จะแข็งแข็งเราก็จะไป อบเอาไว้ก่อนอบอบบงบงอบอบบงบงให้เขาสุกอีกหน่อย อืมพูดไปน้ำลายไหลย้อยค่ะยารินนะ มะม่วงค่ะมะม่วง มาอีกแล้วแต่อันนี้อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าสวนเขามาจากที่ไหน คนสั่งเขาคุยกัน เราไม่ได้คุยกับเขาเรากินอย่างเดียว แต่ย่านะกินไม่ไม่ดุหรอกย่ากินไม่กี่ไม่กี่ชิ้นหรอก แต่ลูกชายเขาไว้ทำงานเขาจะกินเยอะหน่อย นะเขากินได้ทั้งดิบทั้งสุกเลย กินแล้วเขาอึสบายเลย นี่ ไอเรามันไม่ค่อยอึก็กินยากนิดนึงนะ ส่งให้ทุกคนกินด้วยกันนะจ๊ะมะม่วงค่ะมะม่วง มะม่วงไทย มะม่วงไทยนี่ไม่รู้โลเท่าไหร่นี่ให้ข้อมูลไม่ได้เลยนี่ รู้แต่ว่ามาบ่งอยู่ในถังแก๊สนี่อยู่ใกล้ๆถังแก๊สเลยนะ เดี๋ยวก็จะสุกแล้วจ้ะ ก็จะอร่อยแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เอามาแบ่งกันกินนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆนะจ๊ะทุกคน อย่าให้มันย่อยยากแล้วกันนะคะมะม่วงค่ะมะม่วง mango is a mango no อ่ะ it's many many mangoes นี่ของโปรดหลานเลยเนี่ยสุกๆเจ้าคนเล็กก็ชอบคนโตก็ชอบแต่ว่าพ่อเขาชอบกินนะ พ่อเขาก็เลยสั่งมาเยอะนะ ไม่เคยขาดเลยนะ หน้านี้เขาก็ยังออกมาให้อยู่เนาะน้องเพจนี้เขาก็หามาเก่งเนาะ มะม่วงสามมะม่วง กินมะม่วงกันนะจ๊ะหน้าตาเธอเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ยสองคนเนี้ยสองคนเนี้ยหน้าตาแปลกๆเนี่ย ไปไปบ่งให้มันสุกก่อนยังไม่ค่อยสุก เขียวปังแข็งปึ๊ก อืมอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มารับชมขอให้แข็งแรงแข็งแรงขอให้อร่อยอร่อยกับมื้อทุกมื้อนะคะ ขอบคุณนะคะมาติดตามติดตามรับชมนะคะย่าหลินพาเพลินจ้าแล้วเจอกันใหม่อีก นะคะในคลิปต่อไปต่อไปบ๊ายบาย thank you thank you so much มะม่วง ยำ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 กินน้ำเยอะๆด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะทักค่ะนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย see you next time โอเค กินอะไรก็แล้วแต่ออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะ กินน้ำเยอะๆด้วยจ้า ดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะจ๊ะ see you.